สำบายดีอยู่ดีมีแห้งมิดหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมหกรรมช้างชนช้างครับ ช้างหลายหลายมื้อนี้พี่น้องเพิ่นเอามาแห่ ต้นผ้าป่าครับ มาแห่ต้นผ้าป่า <laughs> หลายคัก หลายคักวะป้า หนึ่งสองสามสี่แล้วตัวอยู่นี่ก็สี่แล้ว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้มีหลายปานใดเนาะจะมาหลายแต่ โอ้หลายครับ มหากรรมช้างชนช้างพี่น้อง หลายอีหลี
ยานกัด ยานกัดยานกัด
โอ้โหงวกแห้งแต่ <laughs> เพิ่นมาหลายปานใดเนาะเนาะคือหลายคักแต่
เนี่ย
เพราะเพราะเพราะยี่สิบบ่
มาสาวเก่า สาวเก่า
โอ้ยี่สิบเก้าปาดยี่สิบเก้าติ
จ้า
ปาดโถ
สามสิบกับตัวน้อยๆ แถมอีก จ้า
แถมแถมตัวน้อยๆอีกต่างหาก
จ้า คุณเพิ่นอีหลี
ปาดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเสียกพี่น้อง ยี่สิบเก้าเชือก
จ้าคุณมีมีแม่นแม่นแม่นสมเพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้
เป็นบุญแนวไหนแม่
บุญพระเวท
บุญพระเวทผ้าป่านำ
จ้า
เออ
เดี๋ยวอันบุญอันอันคุ้มเข่าใหญ่น้ำเพื่อสู้ขวัญเข่าจ้า
โอ้เอานำกัน ปาด
เออ
ของของเหมือนบ้านหรือเจ้าภาพเดียวก็สิเป็นเหมือนบ้านเนาะ
ไก่หมดบ้านนั่นละ
เหมือนบ้านเนาะเหมือนบ้านหนองเดินนี่เนาะ
จ้าหมดบ้านจ้าบ้านหนองเดิน
สุดยอดพี่น้องครับ
อัน จ้า
คักอีหลีอลังการใหญ่
เออมาแต่ไสล่ะจ้ะ
<laughs> มานำหมอลำครับ
โอ้
<laughs> ครับมานำหมอลำสาวน้อยแหละครับ
ที่ ที่ล่ะ
ขี่รถไกลไปปะโถสร้างนี้มาหลายแต่ก็เลยอยากมาถ่ายคลิปเมียน
ที่ มาไปล่ะสาวน้อยอ่ะ
มาแล้วพุ่นเหรออยู่โรงเรียนพุ่นครับ
อันอุ้งอิงมาไป
บ่ทันเห็นครับบ่ทันเห็น
โอ้ย
มาคนละเทีย
ที่
สุดยอดเฮี้ยงพี่น้อง
อันอัน ว่าโจกับพ่อเอเออันอันอันหยังก่อนโยกเพิ่นน่ะนะ
เออ ปาดยีบเก้าเสียกพี่น้อง
จ้า
ยีบเก้าเสียกพะนะ แบบอลังการเฮี้ยงครับบุญเพิ่นงานเพิ่นเอามาแห่ พระเวทแห่ผ้าป่านำ อุ้ยสุดยอด ว่ารถแห่ก็มาแล้ว
บ่แซ่บบ่กินดอก
สุดยอดแฮงพี่น้องครับ ปาดหยิบเก่าเสียกย่างน้ำก้นกันสิบ่ม่วนปานเบิ่ง ย่างน้ำก้นกันสิบ่เบิ่งดีปานหยังตินี่ มีชื่อหมดเด้ พังน้ำทิพย์ พัง แม่แก้ว แม่มูล พังพี่ดาว มีชื่อหมด ทางนี้เป็นช้างตัวผู้ครับ พายหยังนี่ ปาดพี่น้องมีแต่รถขนช้างอยู่นี่ สุดยอดครับ ตอนแห่คือสิอลังการแฮงพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไสแน่นี่แต่ทั้งทั้งหมดมียี่สิบเก้าเชือกครับ ตอนนี้ก็สิแต่งตัวโอ้อยู่ฝั่งพุ่นก็มีครับ คันย่างต่อแถวกันคือสิงามครับ มหกรรมช้างครับโอ้อยู่ฝั่งพุ่นก็มีได้ย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่น เนี่ยแต่งตัวตาฮักก็มีพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตอกปอกเต็กแปกอยู่ก็มี หลายแฮง นี่นี่นี่เหลียวเห็นไว้เหลียวเห็นแต่ดากเพิ่นนี่ย่างมาเบิ่งดากเพิ่นก่อน นี่ครับ โอ้ถ้าพัดไปเห็นงานแห่ช้างก็ว่าว่าอันนี้ละละอลังการครับโอ้ยทางพี่แฮงจังพี่น้อง สุดยอดแฮงครับ แหม หลายครับอีหลี งานงานช้าง งานใหญ่งานช้างครับ อลังการครับพี่น้องครับ อลังการงานช้าง งานสร้างอีหลีครับนี่
ยี่สิบเก้าพี่ เออ ไม่ย่างนาตั้งแต่มือเชือกเอาคุณบุญ
ยี่ยี่สิบเก้าเชือกยี่สิบเก้าเชือก แล้วมีตัว แล้วมีตัวน้อยๆตัวหนึ่งว่าซั่นว่า ตัวน้อยๆอยู่ไสน้อยเนาะตัวน้อยๆนะเป็นสามสิบแล้วครับทั้งหมดเป็นสามสิบ แต่ใหญ่ๆนี่มียี่สิบเก้าครับ อันนี้ก็เต็มอยู่ครับ ทั้งหมดยี่สิบเก้าเชือก เอาเลขดีเลขมงคลตัวนี้ไหม อีกตัวน้อยเป็นหนึ่งเป็นอหย่างว่าเป็นสี่บ่ฮะ สี่เก้าสอง อลังการงานช้างครับ สุดยอดพี่น้อง กะสิแห่ กะสิแห่ประมาณช่วงบ่ายสามนี่แหละครับ เอาตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ กำลังกินกล้วย โอ้ตอนย่างเรียงแถวกันคือสิงามครับพี่น้อง วันนี้สิไปลัดท้ายอยู่โรงเรียนพุ่นล่ะครับเพราะว่าเพิ่นต้องย่างผ่านโรงเรียนอยู่ รถแห่กลับมาแล้วครับ บ่ตื่นรถแห่ตัวบ่ตื่นดอกเนาะ อลังการงานช้าง สุดยอดแฮง นี่ครับรถแห่ร่วมร่วมขบวนแห่ยิ่งใหญ่อีหลีครับ จัดแบบยิ่งใหญ่ สุดยอดครับสีดอขุนเงิน นั่นแหละครับ ขบวนแห่เริ่มสิจัดรูปขบวนแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว กระดอกกระเดียกระดอกกระเดียอลังการอีหลีพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันเอา เพิ่นกินหยังนี่ เออหยิบแบ่งเงินเออหยิบเงิน กินกล้วย ทอดกล้วยอ้อยซอยปี นะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เอาล่ะ ภาพนี้เห็นงามครับ โอ้ยควานช้างน้อยไหม ควานช้าง ควานช้างน้อย นี่บ่ตัวน้อยๆที่เพิ่นว่ามันมันผู้นี้บ่เนาะ อันน้อยๆนี่ที่เพิ่นว่าอันผู้นี้ที่ที่ว่าแถมอ่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะหยอกกันหยอกกับเด็กน้อยนี่ดีวะนั่นล่ะ อันนี้ที่เพิ่นว่าตัวสุดท้ายที่ว่าแถมอ่ะ นั่นล่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อเบ้ยดอกนี่ไหมเฮ้อ เฮ้อ สุดยอดสุดยอด ว่าล่ะ โอ้ท้ายยังนี่ท้ายยังนี่ สุดยอดว่ะ ขอบคุณ อ่า
เจ็บ ขอบคุณค่ากันสวยกันเร็วบอลสูงขอบคุณค่ะ
อ่าน่ะ จะควบพัก สุดยอดนี่พี่น้องเอ้ยอลังการงานช้าง จักหน่อยก็สิเริ่มปล่อยแถวขบวนแล้วล่ะครับพูดล่ะเพิ่นเต้นน่ะ หาวคักว่าน้อยๆเนี่ย ว่าน่ะ บอกได้ใส่ฟังคักเถอะ บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมานี่มั้ย เนี่ยเรียนอยู่เมีย สุดยอดแฮงพี่น้องคนกับ ตื่นตาตื่นใจนี่เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเห็นเนาะ โดนๆกับปีละเที่ยครับแห่ช้าง พระเวทแห่ช้างแห่พระเวทเข้าเมียง สงกรานต์เออแม่นปีละเที่ยแล้วเนาะ ตำบลหนองเดินนี่เนาะแม่นบ่ตำบล ตำบลกระทุ่มไร่ เออตำบลกระทุ่มไร่ครับบ้านหนองเดินครับ งานใหญ่งานใหญ่งานสร้างครับ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมบรรยากาศล่าสุดอยู่ อบตกระทุ่มไร่ครับเพิ่น กำลังสิจัด แถวเลี้ยวขบวนครับ ไปสิได้แห่แล้ววันนี้ บ้านหนองเดินอำเภอปะไทยครับเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปูน